ahang sukito mi nintu ko mi awero mi apa ya mi ani mi suki atanang pariharami sata sukita hontu sata awera hontu sape sata apa ya สัพเพสัตตาอนิฆาหุนตูสัพเพสัตตาสุขีอัตนางปริหะรันตูสัพเพสัตตาสัพพาทุขาปมูลจันตูสัพเพสัตตาสัตตาธรรมมันติตวาบิคัตฉันตูสัพเพสัตตากรรมาสักากรรมมาทายาทากรรมมายนิกรรมมาพันทุกรรมมาปฏิสารณา Yang kam mang ke ke